นะครับผมวันนี้ก็นะครับ ผม มีคนเขาเสนอมาว่า เออ จะโดนโดเนทให้อะไรเงี้ยเออบริจาคของให้ โอ้แม่งโคตรดีใจอ่ะ <laughs> คนแรกเลยนะครับผม เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย ซัน ซันซ่าเหรอ SUNXABC เอ SUNXABC มั้งนะ เขาบอกว่าจะโดน donate ของให้ผมนะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอบคุณน้องเขามากกันเลยทีเดียวครับ น้องซันนะครับ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะเอาอะไรให้เราครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมไม่ได้มาเล่นเกม Infestation หรือว่า War Z นานแล้ว สามเดือนแล้ว ของเคิงไม่มีเลยนะครับ พอดีกลับมาก็ โพสเล่นๆ เออ ก็มีน้องเขาเสนอ อ่า จะเอาของให้นะครับ อุ้ย ซิกด้วยแหละ <laughs> ว้า ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม แงะเรียบร้อย เป็นไอไอครับ รอบนี้รอบสองนะครับผม โอ้ แค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว ไม่รู้จะผมจะขอบคุณยังไงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวลอง ลอง น้องเขาจะเอามียาไหมวะ ขอ ขอยาน้องเขาได้บอกวะ โอเคครับ รอบนี้รอบที่สามนะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับ Honey Badger นะครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ น้องสันนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีกันเลยทีเดียวนะครับผม ให้ ของมาให้เอแจกเล่นนะครับผม <laughs> ว้าย ว้าย มีตู้เซฟด้วยแหละ ว้าย โอ้ ข้อดีใจเลยนะครับผม ขอบคุณน้อง น้องอะไรวะ น้องสันอีกครั้งครับผม <laughs> อาจ้า เอ้ย เดี๋ยว คือทำ ทำไมมึงให้กูเยอะจังวะ ฮะ เดี๋ยว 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 มึงเลิกเล่นเหรอเนี่ย ฮะ หรือ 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 หรือยังไงเนี่ย หรือว่าอะไรเนี่ย คือ เป็นสินสอด สินสอดของเอแจกหรือเปล่า หรืออะไรยังไง หรืออะไรเนี่ย <laughs> มันเยอะเกินนะครับ <laughs> Painkiller โอเค โอ้ ก็ดีนะ โอ้ ขอบคุณมากเลยกำลังยาผมก็ไม่มีอยู่ด้วยนะครับ อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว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 นี่มันตกลงมันสงสัยเป็นค่าสินสอดหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้อ <laughs> โอ้ คุณน้องซันครับผมขอบคุณมากอะจริงๆเลยจากใจ จากใจเลยจริงๆครับ ก็ อ่า ไว้เดี๋ยวมีผลงานเดี๋ยวเอาให้น้องซันดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าผมเกิดโอกาสอ่าเกิดอยากทำผลงานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะเอาให้น้องซันดูก็แล้วกัน ต้องขอขอบคุณน้องซันมากๆครับ ขอบคุณจริงครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ